เดี๋ยวครูนกเล็กเนี่ยจะเอาของรางวัลมาแจกให้กับเด็กๆที่เป็นเด็กดีสะสมสติกเกอร์ในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้เป็นกระเป๋า ให้ทุกคนเลยที่มีสติกเกอร์ในการสะสมสติกเกอร์สะสมมากที่สุดเป็นใครนะ ไหนลาวคำมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้โห มีสติกเกอร์อ่านสติกเกอร์ยิ้มอ่านหัวใจเป็นทำความดีใช่ไหมลูกดาวคือทำงานเสร็จทำงานสวยใครอีกเนี่ยอุ้ยกันตินันก็มีหกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนที่ได้มากที่สุดสองคนคือ ลาวคำกับกันตินันปรบมือให้เพื่อนหน่อยปรบมือเก่งมากออกมาเลยออกมาเลยฮะ
ผมขอสีดำครับ
ได้ครับแล้วเอาไปใช้ประโยชน์นะ
อันนั้นได้สิบเจ็ด
โอเคสีดำอ่า ปรบมือให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งวรชยานี่ห้าดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสติกเกอร์นะอ้าววรชยามาเลือกลูกชอบสีอันไหนสีชมพู มาไหมเนี่ย เอกมงคลมาเอามาหนึ่งสองสามสี่ มาทีละคนลูกทีละคน ชอบอันไหน อ่าสีฟ้า อ้าวพี่เดียวพี่เดียวก็สี่ดวงนะเนี่ย สี โอ้โหจะถูกจะแพงเราต้องแดงไว้ก่อนสีเฮงเฮง สติ๊กเกอร์สีดวงจีดาภา
ร่วงกันไม่สามดวง
อ่าจีดาภามาลูกสีอะไร โอเคสวยงามจ้า อ้าวพรทิพา พรทิพาโอเค ค่ะสุภัสสรค่ะนี่สุภัสสรก็ได้สี่ดวงไหนเอ่ย โอเคสวยงามค่ะ สมภพมาครับ หยิบเลยลูกครับต่อไป กิตติชัย อ้าวเลือกเลยครับอาจ้า ต่อไปครับอรุณครับโอ้ยอรุณได้ตั้งสามดวงแล้วเนี่ยไปครับ ต่อไปวุฒิกรโอ้โหนั่งหล่อเลยนะทำเป็นนิ่งไม่เอาเหรอ เอาเอาก็ออกมาสิครับ เอาโอเคโหลายน่ารักเลยนะ ปิยะพงษ์มา ได้ครับ หยิบโลก ได้ค่ะโอ้โหสวยงาม หรอ อ้าวจ้า โอเคสวยงามค่ะสองดวง นันทนนท์มา อ่าหนึ่งอันไปครับ ต่อไปเกตครับเกต โอเคครับอ้าวเลือกสีเลือกสี สีอะไรคะโอเคค่ะ
ใส่ใส่สีได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่ะใส่ได้เลย เดี๋ยวคุณครูเขียนชื่อให้ลูก แล้วเวลาเราไปเรียนเนี่ยจะได้ของจะได้ไม่หล่นหาย ที่สำคัญเด็กๆต้องรู้จักเก็บรักษาของเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ เอาดินสอใส่กระเป๋าเงินล้านแล้วใช่ไหม นี่ กระเป๋าเงินล้านกระเป๋าเงินล้านเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
เจ๊จู
เหมือนอะไรนะ
เหมือนกระเป๋าเจ๊จู
เหมือนกระเป๋าเจ๊จู กระเป๋าเจ๊จูสะพายอย่างนี้เหรอ ไหนเจ๊จูถือเดินยังไง อ๋อ เจ๊จูอยู่ตรงนั้นกระเป๋าเจ๊จู อ้าวกระเป๋าเงินล้าน กระเป๋าเงินล้านของเรา